หลังจากที่มติศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่านายพิธามิใช่ผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามทำให้สมาชิกภาพสสของนายพิธาไม่สิ้นสุดลงนะทางด้านของสวสมชายแสวงการนะคะก็ได้โพสต์ข้อความนะหลังจากที่มีมติศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคำโบราณสอนว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะเพราะในวันที่ 31 มกราคมนี้นะก็จะมีการตัดสินคดีหาเสียงแก้ม.112 ของพรรคก้าวไกลด้วยค่ะ ถ้าหากว่าตัดสินออกมาแล้วว่าพรรคก้าวไกลมีความผิดในข้อหายกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งนะแล้วก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นการใช้สิทธินะคะหรือว่าเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะกรรมการบริหารพรรคก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งนะแล้วก็พรรคเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นถูกยุบพรรคได้ด้วยนะคะพิธาก้าวไกลยังไม่พ้นบ่วงกรรมลุ้นหาเสียงแก้ 112 ส่อเจอยุบพรรคจากกรณีที่วันนี้นะวันที่ 25 มกราคม 2567 ที่รัฐสภานะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เข้าสภาครั้งแรกกล่าวภายหลังศาลรัฐธรรมนูญในคดีการถือหุ้น ITV จำกัดมหาชนนะคะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่นะซึ่งศาลก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไปแล้วนะตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะคะโดยผลการพิจารณานะศาลรัฐธรรมนูญก็มีมตินะคะเสียงข้างมาก 8-1 นะวินิจฉัยว่าในวันที่ 4 เมษายน 2566 ซึ่งเป็นวันที่พรรคก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นั่นเองนะคะในวันดังกล่าวเนี่ยบริษัท ITV ไม่ได้ประกอบกิจการหรือมีรายได้จากกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆนะคะดังนั้นเนี่ยนายพิธาจึงไม่ใช่ผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามสมาชิกภาพสสของนายพิธาเนี่ยก็ไม่สิ้นสุดลงนะคะนายพิธาเนี่ยได้กล่าวถึงก้าวแรกในสภานะว่ารู้สึกอย่างไรนะบอกว่าไออุ่นที่คุ้นเคยรวมเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะเป็น 6 เดือนแล้วนะคะที่ไม่ได้มีโอกาสแถลงข่าวต่อสื่อแล้วก็ประชาชนที่สภายังรู้สึกว่าสภาเนี่ยก็เป็นพื้นที่รวมตัวของประชาชนคิดถึงบรรยากาศนะคะส่วนตั้งใจใส่เนคไทเป็นกิมมิคใช่หรือไม่เนี่ยนายพิธาก็กล่าวว่าไม่ใช่กิมมิคเมื่อเช้าเนี่ยรีบไปออกรายการจึงเอาเนคไทที่มองซ้ายมองขวาแล้วก็จำได้ว่าตอนเราชูกำปั้นเนี่ยใส่เนคไทเส้นนี้นะเลยก็นึกสนุกขึ้นมาคงไม่ใช่กิมมิคอะไรพิเศษนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วออกไปด้วยแบบไหนก็กลับมาแบบนั้นนะคะคิดว่าเป็น detour นะคะเป็นการอ้อมแต่ว่าเป้าหมายในการเดินทางของเราเนี่ยยังต้องทำต่อถึงแม้ว่าจะหายไป 6 เดือนก็ตามนะคะส่วนถามว่าเสียดายเวลา 6 เดือนที่หายไปหรือไม่นั้นเนี่ยนายพิธาก็บอกว่า เสียดายที่ไม่มีโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ซึ่งคงไม่มีใครบอกได้ว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะหรือถ้ามีครั้งที่2แล้วดีขึ้นจะกลายเป็นครั้งที่3หรือไม่แต่เราก็บริหารจัดการเวลาได้ใช้เวลา6เดือนในการพบปะพี่น้องประชาชนทำงานกับเพื่อนสสที่อยู่ข้างหลังในการลงพื้นที่ตอนถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะเมื่อถามว่าภารกิจแรกในการกลับมาเป็นสสคืออะไรนายพิธาก็บอกว่าคุยกับเพื่อนสสทักทายกันให้หายคิดถึงอาจจะมีการแวะไปพูดคุยกับนักศึกษาที่มาสภาในวันนี้รอจังหวะที่ไม่รบกวนสสที่อภิปรายอยู่ เดินเข้าห้องใหญ่นะแล้วก็จะเตรียมตัวอภิปรายด้วยแถลงแผนงานของพรรคก้าวไกลนะคะ ว่ามีเป้าหมายการทำงานในเชิงปฏิบัติของพรรคเราในปีนี้มีอะไรบ้างนะคะประชาชนและก็สมาชิกเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็เมื่อถามถึงข้อครหาต่างๆที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกลนะว่าจะมีการเดินหน้าต่อไปอย่างไรเนี่ยนายพิธาก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษประชาชนไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่านายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยตนก็ไม่อยากให้สถาบันที่มีหัวหน้า2คนก็ต้องรู้ที่ของตัวเองว่าเป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าพรรคนะก็ต้องให้คำปรึกษากับนายชัยธวัฒน์ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันตลอดนะคะทั้งในมุมที่จะป้องกันสถานการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นหรือรักษาเมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะก็แสดงท่าทีให้ไวเช่นนายพริศวัชรศิลป์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกพรรคตอนนี้เนี่ยก็ออกมาชี้แจงในส่วนของความเข้าใจผิดต่างๆนานานะว่าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงโดยที่ไม่แก้ตัว ยอมรับเนี่ยว่าเราเนี่ยยังต้องพัฒนากันอีกเยอะประชาชนคงสัมผัสได้ถึงความเป็นพัฒนาการแล้วก็ความเป็นสถาบันการเมืองของเรานะแต่กรณีของนายพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลนะก็เรียกว่ายังไม่พ้นบ่วงกรรมนะเพราะว่าในวันที่31มกราคมนี้นะคะก็จะมีการตัดสินคดีเกี่ยวกับการหาเสียงในการแก้ไขยกเลิกมาตรา 112 นะคะที่พรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็ยังต้องลุ้นต่อนะคะทางด้านของสวสมชายนะก็ได้โพสต์ข้อความนะว่ามติศาลนะหลังจากที่มีมติออกมาแล้วเนี่ยบอกว่าคำโบราณเนี่ยสอนว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะซึ่งมติศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะคะได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะวินิจฉัยนะคะตามรัฐธรรมนูญนะมีการพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่1แล้วก็พรรคก้าวไกลเป็นผู้ถูกร้องที่2นะที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆพศจุดๆนะคะเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งนั่นเองนะแล้วก็ยังคงดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องบอกว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่นะคะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีการไต่สวนพยานบุคคลไปแล้วนะเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาไต่สวนพยานรวม2ปากก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะโดยตอบข้อซักถามของศาลแล้วก็ของคู่กรณีนะคะคดีก็เป็นอันเสร็จในการไต่สวนนะแล้วก็ศาลเนี่ยก็นัดแถลงการด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือแล้วก็มีการลงมติในวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.นะคะแล้วก็นัดฟังคำวินิจฉัยเวลา 14 นาฬิกานะคะทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่ากรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีใครบ้างนะคะ1ค่ะนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะหัวหน้าพรรค2นายอภิชาติสิริสุนทรเลขาธิการพรรคและ3นะคะนาทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์นะคะเหรัญญิกพรรคแล้วก็ณกรพงศ์สุภนิมิตตระกูลนายทะเบียนสมาชิกพรรค5ก็คือสมชายฝั่งชลจิตนะคะกรรมการบริหาร6อภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์กรรมการบริหาร7คุณเบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหารแล้วก็8นะคะนายสุเทพอู่อ้นกรรมการบริหารสัดส่วนของปีกแรงงานนั่นเองนะคะซึ่งถ้าหากว่ามีการตัดสินออกมาว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความผิดนะกรรมการบริหารพรรคก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการลงรับสมัครเลือกตั้งนะคะและพรรคเนี่ยก็อาจจะถูกยุบด้วยนะซึ่งต้องติดตามกันนะคะว่าอย่างใกล้ชิดเลยนะว่าพรรคเนี่ยจะเป็นยังไงนะชะตากรรมของพรรคก้าวไกลนะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะแล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ